โอเคครับ ขออนุญาตนะครับท่าน ครับ
ตรงกลางเลยค่ะ กล้องไหนอยากจะได้มุม เรียกได้เลยนะคะ จะได้มองถูกกล้องเนาะ ยิ้มได้เลยนะคะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมฮะขณะนี้เราก็อยู่กันที่ เพชรบุรีซอย
ค่ะ
5 นะคุณผู้ชมฮะก็เริ่มกันที่ตัดสายสื่อสารนะครับคุณผู้ชมฮะ
กล้อง ท่านครบไหมคะกล้องท่าน
จากภาพที่เราเห็นนะฮะก็ได้รับ
งั้นขออนุญาตหลบให้กล้องวิดีโอหน่อยนะคะสื่อมวลชน
ความร่วมมือนะครับ
ค่ะวันนี้มาหลายสื่อเลยค่ะ
ทั้ง การไฟฟ้านครหลวงกสทชกรุงเทพมหานคร
ขออนุญาตหลบด้านข้างหน่อยนะคะ
ทางสน AS2 UHI โทรคมนาคมแห่งชาตินะครับ
ในส่วนของสื่อมวลชนนะ
3BB นคร Connect Cable Connect นะฮะ Telecom Symphony นะฮะก็เรียกได้ว่า
คะวิดีโอค่ะ ค่ะและวันนี้นะคะเป็นความร่วมมือกันของหลายหน่วยงานค่ะก็เดี๋ยวจะมีการ
มากันครบเลยนะคุณผู้ชมฮะวันนี้ก็เรียกได้ว่า ตัดทีเดียวเนี่ยขาดทั้งเส้นเลยนะฮะคุณผู้ชมฮะ
ค่ะเป็นการจัดระเบียบสายสื่อสารนะคะการนำสายไฟฟ้าและสายสื่อสารลงใต้ดินนะคะของการไฟฟ้านครหลวงสำนักงานกสทช.กรุงเทพมหานครสำนักงานตำรวจแห่งชาติผู้ประกอบกิจการโทรคมนาคมและภาคีเครือข่ายนะคะและวันนี้ก็มีชุมชนด้วยนะคะขอกดไลค์รูปหนึ่งค่ะขออนุญาตกดไลค์รูปหนึ่งนะคะกดไลค์รูปหนึ่งค่ะยิ้มนะคะ กล้องวิดีโอนะคะ สวยงามค่ะ มองกล้องนะคะ ครบไหมคะ
ตอนนี้ก็
โอเคนะคะ
ทั่วกรุงเทพมหานครนะครับคุณผู้ชมฮะ
ยิ้มค่ะ
ทั่วกรุงเทพมหานครนะก็มีการจัดระเบียบสายไฟนะฮะรวมถึงการตัดสายเคเบิลต่างๆนะที่ไม่ได้ใช้งานแล้วนะเพื่อจัดให้เข้าสู่ระเบียบ
พี่ท่านยิ้มได้นะ สวยค่ะ
นะฮะอันนี้ก็เข้ามาอยู่ในบริเวณท้ายซอยเลยนะฮะสำหรับ
และตอนนี้ Facebook ของการไฟฟ้านครหลวงก็กำลังไลฟ์สดอยู่ด้วยนะคะสวัสดีท่านผู้ชมที่กำลังติดตามทาง
สุขาภิบาล นะครับคุณผู้ชมฮะ
Facebook ด้วยนะคะและลำดับถัดไปค่ะท่านผู้ว่าการ MEA นะคะกำลังขึ้นกระเช้านะคะเพื่อทำการตัดสายสื่อสารค่ะ
อันนี้ก็เดี๋ยวจะขึ้นกระเช้ากันด้วยนะครับคุณผู้ชมฮะอาจารย์สวัสดีครับ
ไม่ขึ้นนะ ให้ท่านผู้ว่าขึ้น
อาจารย์ไม่ขึ้นสักหน่อยฮะ
เอาไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ลายเส้นยังไงนะอาจารย์นุครับ
วิธีการตัดสายสื่อสารใน
ให้ผู้ชำนาญการ
อ๋อ
ครั้งนี้นะคะก็จะดำเนินการค่ะ
ลายเส้นก็คือใบอนุญาตการขึ้นกระเช้าใช่ไหมฮะ
ในการตัดสายด้วย
บริเวณซอยเพชรบุรีนะคะฝั่งเลขที่ค่ะ
ตัดสายด้วย
อันนี้มันถ่ายนอนได้ใช่ไหม
ซอย 5ซอย 7
ได้ครับอาจารย์
เขาบอกตอนนี้เฟซบุ๊กเขาล็อก
ซอย 9 ซอย11 ซอย 13 ซอย
ถ้าเกิดเป็น Android ก็ให้ถ่ายนอน
ได้อาจารย์
15 ซอย
ทางนี้เหรอ
17 และ 19 นะคะ
ได้หมดเครื่องซัมซุงหมูก็ได้เหมือนกันครับ
รวมระยะทางประมาณกิโลเมตรค่ะซึ่งจะดำเนินการให้แล้วเสร็จนะคะในไตรมาสที่1ค่ะของปี
มาดูท่านผู้ว่าก่อน โอ้โหต้องมี safety belt ด้วยเนี่ย เหรอ
ขณะนี้เราอยู่กันที่เขตราชเทวีนะครับคุณผู้ชมฮะกับ
2564 ค่ะ ขณะนี้นะคะท่านผู้ว่าการก็กำลังใส่ระบบ
ที่ผ่านมาก็ไม่ได้หยุดมาแต่ตลอดใช่ไหม
safety นะคะเพื่อที่จะ
ท่านสกอยู่ไหนอ่ะ
ทำการขึ้นกระเช้าค่ะ ความปลอดภัยสำคัญอันดับหนึ่งเลยค่ะ
พี่วินครับ มีคอมเมนต์เข้ามาว่าหน้ารามหน้าราม
หน้ารามต้องตัดด้วยนะหน้ารามเป็นไง
หน้ารามหน้าราม
หน้ารามก็มีการจัดก็เอาสายนั่นแบบมีสาย
ไม่
NT สายแคทลงใต้ดินครับ
เออ
อันนั้นอยู่
แล้ว
ก็
เราทำฟุตบาทด้วย
มาจากสายสีส้ม
ใช่ไหมทำฟุตบาทกับทำนี่
คืนทางเท้าอยู่ก็มีการทำท่อ
ค่อยๆไปทีละ step นะครับ
ครับ
พี่วินพื้นที่เป็นยังไงบ้างครับพี่
ก็
แล้วที่ไปเกี่ยวกับอะไรเงี้ยกับเอว
สายยุ่งเหยิงครับตรงนี้ดีเลยครับที่มาตัดเพราะตรงนี้ก็ บ้านเรือนก็เป็นบ้านเรือนชั่วคราวด้วยครับ
ท่านผู้ว่าการกำลังขึ้นกระเช้านะคะ
ที่การรถไฟ
เราสายนอกนี่เป็นยังไงบ้างครับพี่วินครับ
ก็ยุ่งเหยิงเยอะครับตรงนี้จริงๆในซอย5มีเสาที่เองด้วยเดี๋ยวผู้ว่าคงจะเดินพาไปดูนะครับ
ครับ
ไอ้สายเอ็นซอย5เราตั้งเสาใหม่เนาะ
ใช่ใช่ครับจะเดินย้าย
จะรื้อเสาออกนะนี่
ครับคุณผู้ชมฮะอันนี้ก็ท่านผู้ว่าการไฟฟ้า
นะคะ
รู้ว่าน้ำหนักเกินป่ะเนี่ย
นครหลวงครับ
มัน136 กิโลนะสองคนเกินไหมไม่เกินนะ
ถ่ายรูปตรงเลยไหมคะ
เกรงใจนะเนี่ยกลัวหัวจะพลาดสายไฟเหลือเกินนะ
ถ้าผมขึ้นเกินผมเกือบร้อยแล้ว ผมคนเดียวก็ร้อยแล้ว
อันนี้ก็เป็นสาเหตุที่อาจารย์ไม่ขึ้นนะครับ แต่จริงๆแล้วไม่น่าใช่เหตุผลนี้นะครับคุณผู้ชมฮะ
เดี๋ยวหลังจากช็อตนี้นะคะช็อตที่กำลังตัดจะขอให้อนุญาตค้างไว้ด้วยนะคะ
ดูคู่มือเลยเนี่ย
เดี๋ยว
หมดเลยเนี่ย หมดเลยเนี่ย
สวัสดีครับคุณผู้ชมฮะ
เลยดึงนั้นลงมาเนี่ย
ขออนุญาตให้ค้างไว้ก่อนนะคะฟังหน้าไหมคะ
ไม่
ทางทุกท่านระวังด้านล่างด้วยนะคะเพราะถ้าตัดสายแล้วสายอาจจะหล่นลงมาได้นะคะ
ครับ ผู้ว่าเดินไปไหนครับครับ
อาจจะเกี่ยวระวังด้วยนะคะ
ดูหาดีกว่า
นายถือค้างไว้นิดนึงค่ะ
ปลอดภัยไว้ก่อน ถ้าโดนสายฟาดหัวนี่คงดูไม่ดี
เอาละ
นายถือสายค้างไว้หน่อยค่ะพี่ช่างถือสายไว้ได้นะคะอีกท่านหนึ่งนะคะ
บริเวณหน้ารามนะครับคุณผู้ชมฮะหน้ารามก็อยู่ในการแก้ไขปัญหาในส่วนของฟุตบาทด้วยนะแล้วก็ร่วม
ถือสายไว้สองค่ะดูได้ค่ะเก็บภาพนะคะ
เส้นเดียวเหรอท่าน
นะกำลัง
เอาหมดเลยไหมล่ะ
อยู่ในกระบวนการในการแก้ไขเรื่องสายไฟอยู่นะครับต้องขออภัยในความช้าเดี๋ยวกำลังอยู่ในขั้นตอนการดำเนินงานนะครับ
เอาที่ตัดต่อ โอ้
สวยงามค่ะ
ถ้าเป็นอาจารย์ขึ้นไปตัดนี่คงจะทั้งดุนเลยนะฮะ
ให้คนทำเขารับผิดชอบ
ถ้าเป็นท่านผู้ว่าชัชชาติคงใช้มือเปล่าตัดด้วย
ไม่
หน้าที่ใครหน้าที่มัน
อ้าวใช่ไหม
ครับ อาจารย์ก็ใช้มือตัดฟุตบาทเอา
เราดูฟุตบาท
ครับ
เราไปบังเขาไหมเนี่ยข้างหลังเนี่ย เที่ยงไงสบายดีของตรงนี้เนี่ย
ค่ะและนี่นะคะเป็นการสาธิตนะคะการ ตัดสายสื่อสารโดยท่านผู้ว่าการ MEA ค่ะคุณวีระเจริญศักดิ์นะคะ
MEA ก็คือการไฟฟ้านครหลวงนะครับคุณผู้ชมครับ
ขอบคุณท่านผู้ว่าการมากๆเลยนะคะ
เดี๋ยวมีการสัมภาษณ์นอกประเด็นนิดนึงนะครับคุณผู้ชมฮะ
ขอบพระคุณค่ะ และลำดับถัดไปนะคะจะเป็นการโชว์แอปพลิเคชัน Smart CCM ค่ะซึ่งท่านผู้ว่าการได้เอ่ยถึงเมื่อสักครู่นะคะ
จะเห็นได้ครับคุณผู้ชมฮะว่าในบริเวณฮะก็จะมีสถานกำลังฮะซึ่งกทมเองก็ กำลังเร่งประสานงานฮะในการตัด
โดยในขณะนี้นะคะน้อง
นะฮะสายสื่อสารที่ยั่วเยี้ย
พนักงานของ MEA นะคะกำลังสาธิตแอปพลิเคชัน
หรือไม่ได้ใช้งานนะหรือสร้างความรำคาญเดือดร้อนใจ
Smart CCM ค่ะ
ให้กับหลายๆท่านนะฮะคุณผู้ชมฮะตอนนี้ก็
Smart CCM นะคะมาจาก Smart Communication Cable Management นะคะ
รอกันสักครู่เดียวนะฮะ เดี๋ยวสัก พักหนึ่งทั่วกรุงเทพมหานครก็จะ
ซึ่งเป็นโปรแกรมที่ทาง MEA ได้พัฒนาระบบบริหารจัดการข้อมูลสายสื่อสารบนเสาไฟฟ้านะคะเพื่อเก็บข้อมูลและตำแหน่งของสายสื่อสารบนคอยสายสื่อสารนะคะซึ่งทางเราก็จะสามารถตรวจสอบข้อมูลในระบบได้ตลอดเวลาค่ะ
นิ่งเงียบกันไปนะฮะสำหรับสายสื่อสารนะครับคุณผู้ชมฮะ แต่ก่อนก็ดูเป็นหมื่นตอนนี้หลักพัน
โดยสามารถตรวจสอบว่าสายเส้นใดลักลอบพาดโดยไม่ได้รับอนุญาตนะคะระบบ Smart CCM นี้ค่ะก็จะเชื่อมโยงไปกับระบบของสำนักงานกสทช.ค่ะเพื่อให้กสทช.พิจารณาอนุญาต
ก็ทำการเวลาครับคุณผู้ชมฮะ ทำการเวลา นะครับ ด้วยหลายๆอย่างทั้งอัลกอริทึมเองทั้ง ตัวความสะดวกของแต่ละคนเองนะก็ เวลานี้ก็คงมีหลายคนทำงานอยู่นะครับ
ให้ขยายโครงข่ายโทรคมนาคมได้ด้วยนะคะและจุดเด่นอีกจุดหนึ่งนะคะของ Smart CCM ค่ะเป็นระบบออนไลน์นะคะผู้ประกอบกิจการโทรคมนาคมสามารถยื่นขออนุญาตติดตั้งสายสื่อสารจากที่ใดก็ได้นะคะทำให้เกิดความสะดวก
ขอบคุณนะฮะคุณผู้ชมฮะ แต่ engagement ก็ยัง เป็นล้านอยู่นะครับ ตัวเลขหลังบ้านก็ยังสูง
ลดการใช้กระดาษนะคะและรวดเร็วในการทำงานด้วยค่ะ
นะฮะ
Smart CCM ก็เป็นโปรแกรมที่ทาง MEA ได้พัฒนาเพื่อตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนเมืองมหานครแล้วก็ยังเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอีกด้วยค่ะ
พี่ศักดิ์ทำไร เอาละคุณผู้ชมมาเดี๋ยวเราไปหาท่านผอ.เขตกันดีกว่า
และ เบื้องหลัง background นะคะทางพี่ๆทีมงานพนักงานของการไฟฟ้านครหลวงก็กำลังสาธิตการตัดสายสื่อสารอยู่ด้วยนะคะ
ท่านผอ.ครับ ตัดไหมครับ ขึ้นไปตัดไหมครับ
เอาจริงๆเรื่องตัดเนี่ยผมเชี่ยวชาญเลยนะ
ชอบได้นะคะ
ตัดสายไฟใช่ไหมครับ
ตัดไม่ฟัน
ไม่มีอะไรแบบฮาๆหน่อย
ไม่มีเวลา
ตัดใจจากเธอ
ม
อะไรอย่างเงี้ย
และความสำเร็จใน
ี
ตัดกระดาษ
วันนี้นะคะไม่สามารถเกิดขึ้นได้เลยค่ะหากปราศจาก
จริงๆง่ายมาก
ไปตัดใจใช่ไหมฮะ
ความร่วมมือของทุกหน่วยงานนะคะและผู้บริหารทุกท่านค่ะซึ่งตอนนี้นะคะทาง
ตัดใจช่วงนี้ตัดใจ จากทุกคนมา ใส่ใจเรื่องงาน
นี่
สื่อมวลชนก็สามารถเก็บภาพการ
มันควรเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วนะครับท่านนะ
ทำงานนะคะของพนักงานที่กำลังทำ
เรียกว่าชงไปนี่หยิบหมดทุกดอกเลยนะครับคุณผู้ชมฮะ
ทำให้สนุกทำไง
โดยอยู่สูงจริงณเวลานี้นะคะก็ทาง
ได้ข่าวว่าเป็นดาว TikTok ด้วยใช่ไหมฮะ
ก็ช่วงนี้แฟนคลับเรียกร้องมาเยอะ
MEA ค่ะขอขอบคุณทุกหน่วยงานนะคะ รวมทั้งขอขอบคุณชุมชนด้วยนะคะ
หยุดไปพักหนึ่งเพราะว่า มีภารกิจภายในเขตเยอะ
ที่ ช่วยสนับสนุนมา
โอ้
ไปสร้างความเข้าใจกับประชาชนภารกิจงานบางเรื่อง
ตลอดนะคะ ก็วันนี้นะคะดิฉันนะคะตัวแทนบริหารจาก
มันก็เป็นเรื่องที่ต้องอาศัยความร่วมมือจากประชาชน
นี่คุณผู้ชมฮะก็ดูจากภาพข้างหลังก็เป็นท่านสกนะฮะ
พบกันใหม่โอกาสหน้านะคะสวัสดีค่ะ
ได้ยิ้ม ยิ้มหน้าเริงอยู่กับท่านผอนะ แสดงว่ามีภารกิจร่วมกันเยอะนะ
นักร้องครับ
ดูมีความสนิทสนมนะฮะ
ต้องร่วมมือกันครับเพราะว่า สภาผู้แทนประชาชนกับเขตต้องทำงานร่วมกันถึงจะประสบความสำเร็จถ้าไม่ร่วมกันเนี่ยงานก็เดินหน้าไม่ได้นะ
พี่บินยิ้มใหญ่เลยนะครับคุณผู้ชมฮะ
และในวันนี้นะ
ยิ้ม
ฝากกระซิบหน่อยได้ไหมครับ
ขอขอบคุณมากๆเลย
ฝากกระซิบเรื่องอะไรครับ
ปีใหม่นี้เขตราชเทวีจะ
ค่ะทางบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาตินะคะวันนี้ก็นำรถนะคะมา
ส่งมอบของขวัญชิ้นใหญ่ให้กับประชาชน
คือมอบสกให้ประชาชน
ส่งเพื่อเก็บสายสื่อสารที่ไม่เป็นระเบียบ
มอบรอยยิ้ม
อ๋อ
ก็จะมาเกิด
นะ
ครับ
ทุกคนที่มารับบริการที่เขตจะได้รับของขวัญชิ้นใหญ่ด้วยรอยยิ้ม
หลังจากที่เราตัดสายสื่อสารขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ AIC นะคะวันนี้ที่ก็มากัน
นะให้ทุกคน
ไม่เห็นตื่นเต้นเลยมี
ยก
ตื่น
ทุกคนนะคะ
อีกไหมพี่
เต้นนี่แหละรอยยิ้มแล้วเราจะมีกิมมิค
มาช่วยในวันนี้นะคะ
เล็กๆมอบให้อันนั้นไว้เปิดเผยวันที่1 มกราคมหลังจะเปิดงานมาแล้วนะเราก็จะมอบให้
เดี๋ยวเราไปดูกันนะคุณผู้ชมฮะว่าจะเป็นอย่างไรนะพี่วินก็ยิ้มกุ้มกิ่มเสมอตลอดเวลาเลยนะวันนี้ท่าทางจะอารมณ์ดีมากวันนี้ได้มาตัดสายไฟแต่ยังไม่ตัดใจจากเธอนะกลับบ้านไปน้ำตาไหลเหมือนเดิมนะฮะจังหวะนี้ ยิ่งแซวยิ่งยิ้มผมยิ่งมีความสุขนะคุณผู้ชมฮะ <laughs> ขออนุญาตครับ
อ้าวทั้งหมดเลยเหรอ
เราจะแวะไปเยี่ยม
ครับแต่เขาเลือกได้ไปแล้วเหรอ
ในส่วนตรงนี้ก็เลือกเส้นไว้แล้วนะครับคุณผู้ชมฮะ
เออเขาก่อนใครบอกว่าไอ้เด็ดหายทั้งซอยเลยนะ ใครบอกใช่ไหมเออ ที่บอกว่าเด็ดหายใช่ไหม
ต้องขอบคุณ
ขออนุญาตเรียนเชิญคุณสิรินทิพย์สิงห์ทองอีกท่านหนึ่งนะคะเป็นผู้แทนจากสำนักงานปปชค่ะเชิญคุณสิรินทิพย์ค่ะ
จริงๆแล้วประโยคที่เขาแซวคอมเมนต์มาว่าแต่ก่อนเป็นหมื่นตรงนี้หลักพัน อาจจะไม่ใช่ประโยคที่ไม่ดีนะคุณผู้ชมฮะเขาแค่พูดเฉยๆ
ปปชภาคหนึ่งค่ะมาร่วมงานด้วย
นะครับ อย่าเพิ่งไปใจร้อน ว่ากันเลยนะฮะคุณผู้ชมฮะเขาแค่พูดเฉยๆ นะครับ คุณผู้ชมฮะขณะนี้เราอยู่กันที่เพชรบุรี 5นะคุณผู้ชมฮะกับเขต
และขออนุญาตคุณสิรินทิพย์ ของภาคมามอบให้ทาง MDA ด้วยนะคะและมอบให้ทางผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครมอบให้ทุกท่านเลยนะคะมอบให้ผู้บริหารทุกท่านเลยค่ะ
ราชเทวีนะครับคุณผู้ชมฮะ วันนี้ก็มาตัดนะครับ ขออนุญาตนะครับ
ขอบคุณนะคะทางสำนักงานปปชภาคหนึ่งนะคะวันนี้มาร่วมงานแล้วก็มี
ขอโทษนะครับ
Happy New Year นะคะ ปฏิทินปีใหม่นะคะมาร่วมด้วยนะคะ
ไม่สายยิ่งจะโดนเนี่ย ว้าว
ไม่เกิน 3,000 บาทค่ะ
ไม่โดนลากไปด้วยดิ
ขอขอบคุณมากนะคะ ค่ะทาง AIS ด้วยนะคะ
โทษครับพี่
วันนี้หลายท่านเลยค่ะขอขอบคุณท่านผู้บริหารทุกหน่วยงานมากๆเลยนะคะวันนี้เป็นเกียรติมากๆเลยที่ได้ร่วมงานวันนี้นะคะ
นี่ก็ถ่ายรูปที่ระลึกกันนะฮะคุณผู้ชมฮะ ในขณะนี้ถ้าถ่ายอยู่ตรงนี้ก็เป็นที่ระลึกฮะถ้าสายไฟพาดไปโดนหัวก็จะเป็นที่ระทึกทันทีนะจังหวะนี้ แต่ตรงนี้ก็มีเจ้าหน้าที่นะคอยดูแลความปลอดภัยนะฮะ ซึ่งตัดเนี่ย 100% ฮะ
ขอขอบคุณทาง AIS มากๆเลยนะคะ
ไม่ได้สายนี้หรอก
และตอนนี้นะคะการตัดสายสื่อสารด้านบนนะคะก็ใกล้จะ หมดแล้วนะคะก็มาเขาดาวกันค่ะตอนตัดระวังตกแล้วไปโดนด้วยนะคะ
ไอ้สายนี่อะไรอ่ะ สายไฟไม่เหรอ
ระวังเหวี่ยงเข้าตา
ระวังนะ
ระวังพี่ที่พลาดแนวเนี้ย
ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวทางกระเช้าเดี๋ยวเข้ามาถึงตรงนี้
เดี๋ยวมันจะขาดแล้วไง
ปั๊บ ตรงนี้จะสายไฟเปล่าสองเส้นเนี่ย สายไฟครับ สายไฟเดี๋ยวเคลียร์ก่อนนะ
เดี๋ยวไฟดับเข้ามาครับอ่ะ
ผมก็ไม่เข้าใจนะคุณผู้ชมฮะตัดสายไฟทำไมยิ้มกันแฉ่งขนาดนี้นะฮะ
สื่อสาร
เอาสื่อสาร
สายสื่อสาร
ยิ้มแฉ่งทั้งไลฟ์เลยนะฮะวันนี้ ก็ถือว่า เป็น กัลยาณมิตรที่ดีนะวันนี้ เอาละโยกขึ้นโยกลงฮะอ้าวนี่เด้งได้ด้วยนะฮะ
จริงเหรอเยอะมากเลยนะ
ถ้าอยู่ในที่โล่งก็เป็น
โอ้โหในบ้านก็
roller coaster แล้วนะคุณผู้ชมฮะ
เอาเหรอ แต่นี่เป็นคนผู้ช่วยกัน ก่อนต้องใส่หมวกเขียวๆตอนนี้เลิกใส่แล้ว
แบบนี้แดดไม่ค่อยร้อน
เอาเลย
อ๋อ ไม่ได้ต้องเรื่องไม่ได้ เอ้ามันต้องมีเรื่องดิ
ตัดแล้วนะคุณผู้ชมฮะ คำถามเดิมกับเดียวกับท่านผอ.ครับท่านอาจารย์วิษณุครับตัดสายสื่อสารนี่ง่ายเหมือนตัดใจไหมครับ ตัดใจจากเธอ
นี่ถามท่านผู้ว่า
อ๋อถามท่านว่าครับขออนุญาตครับ ตัดสายสื่อสารนี่ยากเท่าตัดใจจากเธอไหมครับ
ไม่มีอะไรต้องตัดใจ
นี่
ผมว่ายากกว่าเพราะตัดสายสื่อสารนั้นก็ต้องร่วมมือกันหลายคนไง
ยาก โอ้
ตัดใจคนเดียวใช่ไหม
ตัดใจจากเธอแค่คนเดียวแต่ตัดสายสื่อสารเนี่ยต้องมี การความร่วมมือจากทั้งหน่วยงานเอกชนทั้งทรูนะทั้ง GOT ทุกอย่างนะสายสื่อสารทั้งหมดนะครับเพราะว่าเจ้าของสายสื่อสารนั้นคือเอกชนด้วยนะการที่เราไปตัดเขาสุ่มสี่สุ่มห้าเนี่ยบางทีเราจะโดนข้อหาทำลายทรัพย์สินของเขาได้
เราต้องตัดพร้อมๆกัน
ใช่นะครับก็เลยต้องขอความร่วมมือดังนั้นคำตอบที่ถูกต้องถูกใจประชาชนก็คือตัดสายสื่อสารยากกว่าตัดใจจากเธอนะครับ โอเคถือว่าใช้ได้ครับท่าน
ว่าต้องให้แนวทาง ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย
ตอนนี้เราก็ระหว่างที่เราเขาตัดนะผมก็จะพยายามจะเดินไปหา ทุกท่านนะในการพูดคุยทุกๆเรื่องอุ้ยนี่โยกแล้ว นะจังหวะนี้โยกแล้วนะครับ นี่นะฮะ เหมือนเวลาเราดูหนังนะคุณผู้ชมฮะที่สะพานมันจะขาด นะครับนี่ก็สายสื่อสารก็มันจะขาดจากกันนะครับ